สวัสดีครับ กับข้าวฝีมือแม่วันนี้นำเสนอ ต้มหมี่โคราช ใส่ ปลาดุก นี่นะครับ นี่ครับปลาดุก ก็เป็นหมี่โคราชนี่แหละครับ สูตรของแม่เขานะครับ วิธีทำก็กินมาตั้งแต่เล็กๆแล้วครับ <coughs> มันจะมีอะไร ค้างน้ำให้เดือดก็ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดหอมแดงแล้วก็ มะขามเปียกให้รสออกเปรี้ยวๆหน่อย แล้วก็ปรุงรสตามที่ชอบนะเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานทุบพริกใส่หน่อยก็ได้บุบๆใส่เข้าไป น้ำเดือดก็ใส่หมี่ใส่ ไปใส่ปลาดุกลงไปแล้วแต่ถ้าเกิดไม่ชอบปลาดุกก็จะเป็นปลาแห้ง ปลานิลได้ หรือบางคนอาจจะมี อะไร เอ่อใบผักอย่างเช่นผักหวานป่าอะไรก็ใส่ได้นะครับแล้วแต่ตามใจชอบครับ รสชาติก็ชิมเอาเลยครับตามใจชอบ เผ็ดเค็มเปรี้ยวหวาน แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็มีต้นหอม ใส่นิดหน่อย ความอลังการ นี่ครับ ปลาดุก กับข้าวฝีมือแล้วก็ บางคนชอบมะเขือเทศก็ใส่ไปก็ได้นะครับมะเขือเทศลูกเล็กๆ เราก็อุ่นกินครับ ต้มหมี่โคราชใส่ปลาดุก แซ่บแล้วครับ กับข้าวฝีมือแม่ นี่ครับ ปลาดุกกับเส้นหมี่โคราช เดี๋ยวก็ตักเดือดแล้วก็เดี๋ยวก็ ชิมกันได้กินกันได้ครับมากินด้วยกันนะครับ ต้ม หมี่โคราชใส่ปลาดุก กับข้าวฝีมือแม่ เดือดแล้ว ชิมรสตามใจชอบครับ หรือบางใครจะชอบอะไรก็ เราก็ปัจจงปัจช่อนได้อย่างนั้นแหละครับ แล้วแต่ ชอบ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นี้ก่อนนะครับกับข้าวรสมือแม่ครับต้มหมี่โคราชใส่ปลาดุกกระเจ้า